แหมผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้คุณอีทก็เลยเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยเลย เงื่อนไขการลงทุนเข้ามาร่วมนี่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมไปถึงรายได้ล่ะคะมันมายังไงคะ
ก็คือเอ่อบริษัทของเราเนี่ยไม่ได้มีค่าสมัครนะคะ แค่เพียงซื้อกล่องเดียวในราคาสมาชิกคือ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยสามารถสร้างรายได้ถึงเดือนละแสนนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เขามีเอ่อกำหนดว่าถ้าเกิดว่าเป็นห้า ห้ากล่องอะนะคะ ก็จะสามารถทำรายได้ถึง ห้าแสน บาทต่อเดือนนะคะ
อืม
ถ้า สิบ กล่องก็ได้ถึงเดือนละล้านเลยนะคะ เพราะเอ่อตัวเองก็คิดว่า ตรงนี้ค่ะเป็นโอกาสแล้วก็เป็นช่องทางที่สามารถที่จะหารายได้ได้นะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ ซึ่งซึ่ง
คนที่อยู่ในวัยที่จะต้องใช้แชมพูนะคะ
<laughs> ทุกวัยแหละนี่ว่าเดี๋ยวทุกวันนี้เนี่ยบางทีอยากจะเปลี่ยนสีผมนะวัยรุ่นนะ
ค่ะ ใช
หรือ่ว่าเดี๋ยวนี้คนเครียดเยอะก็มีเหมือนกันก็ส่งผลทางเส้นผมด้วย
ใช่ค่ะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็รายได้ที่พูดมาเป็นรายได้จริงที่คุณอีทก็ได้รับมาแล้วด้วยอย่างแน่นอน
เป็นรายได้จริงค่ะได้รับมาแล้วด้วยค่ะ
มาถามทางท่านดรด้วยเพราะว่าเห็นบอกใช้ทุกสัปดาห์เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้จะต้องมีรายได้เข้ามาด้วยสิคะ
อุ้ยกะไว้วางแผนไว้ในอนาคตนะคะคือที่สมัครเอาไว้นะก็สมัครแบบสิบกล่องเนี่ยห้าเม็ด เข้าใจไหมคะ
ยังไงนะคะ
นี่ก็คือในอนาคตจะต้องได้เดือนละห้าล้านอ่ะ
สิบกล่อง อ๋อ <laughs> ว่าวางแผนการไกล
เราไม่ เราเราเราไม่ได้โลภมากเลยนะเนี่ยคือคือตอนระหว่างเราทำงานเราได้เดือนประมาณห้าหมื่นใช่ไหมแต่ตอนนี้เราจะเอาเดือนละห้าล้าน
อืม ห้าล้านเป็นไปได้
เป็นไปได้
ก็เริ่มจากใช้ผลิตภัณฑ์
ก็ ก็คือใช้ก็คือเราซื้อแชมพูเนี่ยแบบสิบกล่องสิบกล่องเนี่ยเป็นชื่อเราเนี่ยห้าครั้ง
ค่ะ อ๋อแสดงว่ารายละเอียดเงื่อนไขเรื่องของเงินเนี่ย
ค่ะ
จะต้องคุยกัน
คุยกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายืนยันการันตีว่าได้อย่างแน่นอน
ไม่ อยู่ ค่ะมันอยู่ที่การวางแผนโทษทีนะคะมันอยู่ที่การวางแผนว่าเราจะเอาเดือนละเท่าไหร่
แล้ว ได้ด้วย
อย่างน้องอยากได้เดือนเท่าไหร่คะ
บอกมาเลย
บอกมาเลยเราจะได้
วาง
วางให้
วางแผนให้
ค่ะ
จะเอามากเอาน้อยก็แล้วแต่ทั้งหมดนี้ทุกท่านนี้สามารถสร้างรายได้มาแล้วแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเข้าร่วมโครงการประเทศ
ได้ค่ะ
โครงการครับ
สีเขียวด้วย
ค่ะ
โครงการด้วยก็คือเราอาจจะทำเป็นตอนนี้ทางโครงการก็ไปร่วม สนับสนุนบริษัทของบิสวรรณด้วยก็คือตั้งเป็นกองทุนไว้
อืม
ก็เพื่อที่ว่าบางคนอาจจะไปปลูกต้นไม้ เจ็ดแปดปีข้างหน้าบางคนก็ไม่มุ่งในเรื่องของลดโลกร้อนก็บอกอยากจะสร้างรายได้
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นการที่เราทำเป็นกองทุนไว้บางทีอาจจะไปช่วยในเรื่องของค่าดูแลค่ารักษาให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากตัดเขาจะได้มีรายได้ต่อเนื่อง
ค่ะ อ่ามันก็มีรายได้มาเรื่อยๆนะคะ
ถูกไหมฮะ สมมติว่าสนับสนุนพันกล้าไม้ไปสองร้อยห้าสิบต้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มมีรายได้ปีแรกสมมติว่าหลายหมื่น หรือมีรายได้เป็นหลักแสนผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่ตัดต้นไม้แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
<laughs> ก็ปล่อยให้ต้นไม้เขางอกงามไป
ใช่ครับ
แหมไม่น่าเชื่อนะคะว่าแค่การใช้ผลิตภัณฑ์ก็ยังสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะคะถ้าเราทำแบบไม่ไม่ไม่มีความรู้ความสามารถความถนัดด้านการทำสีผมอะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเป็นคุณผู้ชายอย่างเงี้ยล่ะคะ
ค่ะก็ใช้ง่ายนะถ้าสำหรับสำหรับคุณผู้ชายที่เขามีหงอกใช่ไหมคะปิดหงอกแค่สิบนาที
อืม คุณชูพงษ์วลินทร์คะ
ยกตัวอย่าง
<laughs> นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ก็ขออนุญาตนะตั้งแต่ท่านดรแนะนำไม่รู้จัก
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้ โกรกผมด้วยสารเคมีเวลาเราสระเนี่ยกลิ่นมันจะแรงแล้วก็หนังศีรษะจะแสบปวดแสบปวดร้อนนะเพราะอย่าลืมเวลาช่างเขาไป
อืม
สระผมเนี่ยเขาจะต้องมีแชมพู
ค่ะ
ซึ่งแชมพูส่วนใหญ่ก็คือมีสารเคมี
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็มาขยี้มาล้างจนกว่าน้ำยาเราจะออก พวกน้ำมันอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็มาโกรกผมโกรกผมทิ้งประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ นานมากเลยนะ
กลิ่นต้นต้นกลิ่นเหม็นพอสมควร
ปวดหัวเลยแหละค่ะ
ปวดหัวมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะพอหลังจากที่ได้ใช้เนี่ยนี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เริ่มใช้นะจะเริ่มขาวอีกแล้วนี่แค่สี่สิบเศษๆนะครับก็จะเริ่มขาว
อืม อืมอืม
แต่หลังจากใช้ตัวนี้เนี่ยทำให้ผมนิ่มขึ้นนะ
อ่า
นี่คือข้อดีของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
นี่เป็นความประทับใจของคุณชูพงษ์วรินทร์ส่วนตัวด้วย
ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่ เรานำสิ่งดีให้คนอื่นเราก็ได้รับสิ่งดีกลับมาด้วยนะครับ
ค่ะ อืมนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็โอ้โหใช้ผลิตภัณฑ์ดีมันจะเป็นรายได้อีกด้วยนะคะวันนี้โปรโมชั่นมีมาฝากเราไหมคะ
ก็เหมือนเดิมนะครับทุกท่านที่ซื้อ หรือสนับสนุนพันธุ์กล้าไม้ในโครงการ
ค่ะ
ทุกสองร้อยห้าสิบต้น
ค่ะ
ก็ทางบิวสวรรณหรือทางคุณอีทเนี่ยหรือท่านดรเนี่ยจะอภินันทนาการบิวสวรรณ
กล่องนี้เลย
ใช้สำหรับ ผมดำปิดผมขาวก็คือมูลค่า
ปิดผมขาว
สองพันสี่ร้อย ในกรณีที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย
ค่ะ
ให้ไปใช้ฟรีหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
แล้วก็ได้ได้สิทธิ์เป็นสมาชิกของบิวสวรรณไปในตัวด้วยถูกต้อง
ไปตลอดเลยมีโอกาสสร้างรายได้ต่อไปอีก
มีโอกาสมีรายได้ด้วยนะครับ
หนึ่งกล่องมีกี่ซองใช้ได้กี่ครั้งคะ
มียี่สิบซอง
อืมยี่สิบสองหัวหนึ่งก็ได้สักซอง
ก็อย่าง ถ้าถ้าผู้ชายอย่างคุณวรินทร์ชูพงษ์วรินทร์เนี่ยหนึ่งซองอาจจะใช้ได้
ชูพงษ์ไว้เลย
ใช้ได้หลายครั้ง
สามครั้ง
โอ้โหเพราะฉะนั้นนี่ใช้กันได้ต่อเนื่องแล้วก็ยังเป็นโอกาสที่ดีด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านใดนะคะสนับสนุนโครงการประเทศสีเขียวกันค่ะคุณผู้ชมสองร้อยห้าสิบต้นเท่านั้นเองนะคะรับไปใช้ฟรีๆเลยสำหรับผลิตภัณฑ์ปิดผมขาว บีสวอน นะคะหรือว่าสนใจข้อมูลอื่นๆนะคะวิธีการใช้หรือว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการประเทศสีเขียวก็แล้วแต่เนี่ยหรืออยากจะรู้จักผลิตภัณฑ์หรือแต่ละท่านเพิ่มเติมโทรมาพูดคุยกันนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด และ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ สอง นั่นเองค่ะวันนี้นะคะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปใช้พร้อมกับแนวทางในการที่จะสร้างรายได้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านนะคะคุณชูพงษ์วรินทร์สุนสุวรรณค่ะคุณรัชยาสินธิพงษ์และดรณชพรวรมุสิกมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปใช้กันแล้วนะคะช่วงหน้าก็ยังมีชาวไวท์เนเจอร์ที่ช่วยให้คุณผู้ชมนั้นห่างไกลโรคเบาหวานรออยู่ติดตามกับคุณอภิรักษ์ค่ะ